คุณกำลังพักร้อนโดยไปเที่ยวที่ดินของครอบครัวที่ตั้งอยู่ในที่ราบสูงสกอตติชอันหนาวเย็น ปราสาทเก่าแก่ที่ผุพังตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันเป็นสัญลักษณ์ของมรดกของครอบครัวคุณ คุณใช้ชีวิตวัยเด็กของคุณในป่าบริเวณใกล้เคียงเพื่อล่ากระรอก และตลอดช่วงวัยผู้ใหญ่ คุณมีความสุขกับการเดินเล่นในพื้นที่ของที่ดินนี้ มันมักจะมีอะไรใหม่ๆให้ค้นหาอยู่เสมอ เมื่อคุณเดินผ่านต้นไม้เป็นครั้งที่ล้าน คุณจะพบกับอาคารหินหลังเล็กๆ มันเต็มไปด้วยดินและหญ้ารก คุณมีความอยากรู้อยากเห็นเพราะไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน คุณขุดดินและถอนหญ้าโดยกระตือรือร้นที่จะได้รู้สิ่งที่อยู่ภายใน คุณพบประตูขนาดเล็กที่สึกกร่อน ซึ่งใหญ่พอสำหรับสุนัข บางทีอาจจะเป็นบ้านสุนัขของราชวงศ์หรือเปล่า คุณเปิดประตูเก่าๆ และมองเข้าไปในนั้น มันเป็นห้องเล็กๆ ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน นอกจากกระสอบเก่าๆ คุณคว้ากระสอบมองดูใกล้ๆ โดยพยายามดูว่าเป็นผ้าอะไร แต่เดี๋ยวก่อน มีบางอย่างอยู่ในนั้น คุณดูข้างในและพบไข่ขนาดเท่านกกระจอกเทศ หมาไม่วางไข่นี่ เมื่อมองดูไข่อย่างใกล้ชิด คุณสังเกตเห็นว่ามันเก่ามากและหนักกว่าที่คุณคาดไว้ คุณเขย่าเบาๆ และรู้สึกถึงของเหลวภายใน ทันใดนั้นคุณก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่มาจากมัน ด้วยความตกใจ คุณพยายามโยนไข่ทิ้ง แต่หยุดตัวเองไว้ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่คุณรู้สึกโหยหาไข่ราวกับว่ามันเป็นของคุณ คุณถือมันไว้ใกล้ๆ ปกป้องมัน และนำมันกลับไปที่ไร่ คุณนั่งข้างไข่ที่วางอยู่บนโต๊ะในครัว โดยพยายามมองและคาดหวังว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นดวงตาของคุณเริ่มหนักอึ้งและค่อยๆปิดลง ในตอนที่เปลือกตาปิด ไข่เกิดขยับเล็กน้อย คุณลืมตาขึ้นมาดูทันที แต่ไข่ยังคงนิ่งอยู่ ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะ มันดิ้นไปมา และตอนนี้มันสั่นอย่างต่อเนื่อง ไข่กลิ้งไปรอบๆบนโต๊ะ มันเริ่มมีรอยร้าวและบางสิ่งข้างในกำลังกระแทกเปลือกไข่ด้วยความดุดันที่อยากจะออกมาข้างนอก ในที่สุดเปลือกก็แตกออกด้วยแรงผลักอันมหาศาลจากผู้อยู่อาศัยตัวเล็ก มันยืนขึ้นโดยชูแขนขึ้นไปในอากาศและส่งเสียงแหลมออกมาว่าข้าเป็นอิสระแล้ว คุณมองไปยังสิ่งที่ควรจะเป็นนกบางชนิด แต่มันเป็นนกที่แปลกมาก มันมีสี่ขา มีปีก และมีหนังสัตว์เลื้อยคลาน มังกรนี่เอง เดี๋ยว อะไรนะ มังกร ใช่ มังกร มันพูดกับคุณหลังจากอ่านความคิดของคุณ ได้ไงกัน คุณพยายามจะพูดให้มากกว่านี้ เจ้าคือผู้สืบเชื้อสายของที่ดินนี้ใช่หรือไม่ คุณพยักหน้าด้วยความสับสนเพราะมันพูดได้ตามกฤษฎีกาปี 1061 พวกข้าที่ออกมาจากไข่จะจงรักภักดีต่อผู้ดูแล คุณมองกันและกัน มังกรกำลังรอการตอบสนองของคุณอยู่ คุณสับสนจนพูดอะไรไม่ออก เจ้าเลือกชื่อที่จะเรียกข้าได้แล้วหรือยัง ใช่แล้ว ชื่อ ฉันจะเรียกนายว่า หมาน้อย หมาน้อยตอบสนองด้วยการโค้งคำนับอย่างให้เกียรติ มันเป็นชื่อที่คู่ควร ซึ่งข้าหวังว่ามันจะนำความรุ่งโรจน์มาให้ ความรุ่งโรจน์เหรอ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนายถึงอยู่ที่นี่ ทำไมต้องตอนนี้ หมาน้อยอธิบายว่าเมื่อองค์ประกอบของเวทมนต์ในอากาศทำปฏิกิริยากัน มันสร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบเพื่อให้ไข่มังกรฟักตัว จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศของโลกอาจอธิบายทั้งหมดนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิระดับไฮโดรเจน หรือการเปลี่ยนแปลงในมหาสมุทรซึ่งไม่สามารถกำหนดได้ คุณยอมรับว่ามันเป็นเพียงเวทมนต์ด้วยความเหน็ดเหนื่อยคุณเข้านอนเช้าวันต่อมาคุณตื่นขึ้นโดยคาดหวังว่าจะพบหมาน้อยรอคุณอยู่แต่ก็ไม่เจอมันเลยคุณออกไปข้างนอกทุกอย่างเงียบมากไม่มีเสียงนกร้องฝูงแกะที่อยู่ห่างไกลก็เงียบเช่นกันทันใดนั้นหมาน้อยก็บินลงมามันตัวโตเท่ากับขนาดของวัวมันโตเร็วเกินไปแม้ว่าคุณจะรู้อยู่แล้วว่าทำไมคุณพยายามไม่จินตนาการว่าเขาไปทำอะไรมา บทเรียนแรกเจ้ามนุษย์ขึ้นมาเลยหมาน้อยจัดตำแหน่งตัวเองเพื่อให้คุณขึ้นไปบนหลังของมันได้คุณไม่ถามอะไรมันเลยเพราะวางใจว่าเขารู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่มันเริ่มวิ่งอย่างรวดเร็วไปยังที่โล่งเหมือนกับเครื่องบินก่อนขึ้นบินโดยไม่มีการบอกล่วงหน้าใดๆเมื่อมันรวบรวมความเร็วได้เพียงพอคุณทั้งคู่ก็บินออกไปด้วยแรงของลม มีการเร่งความเร็วในอากาศเพิ่มระดับความสูงคุณจับมันไว้แน่นเมื่อบินผ่านต้นไม้ที่แคบมากจนเกือบชนหมาน้อยก็เลี้ยวกระทันหันคุณอยากกลับไปบนพื้นจะแย่แล้วได้ยินเสียงของหมาน้อยในหัวเจ้าจะทำหน้าที่เป็นตาให้ข้าด้วยคอยดูในที่ที่ข้าทำไม่ได้ ฉันเห็นต้นไม้อยู่รอบๆมีเนินเขาบางส่วนในระยะไม่ใช่ตอนนี้หมาน้อยขัดจังหวะเจ้าต้องระวังอันตรายให้ข้าไม่ใช่สังเกตทิวทัศน์คุณบินมาหลายชั่วโมงแล้วและคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณกังวลมากเกินไปที่จะนั่งเฉยๆและมันก็หนาวคุณน่าจะเอาเสื้อผ้าหนาๆติดมาด้วยนะเนี่ยทีนี้กระโดดคุณกระโดดโดยไม่ลังเลโดยเชื่อคำสั่งของหมาน้อยแต่คุณก็ต้องเสียใจกับการกระทำนี้ในขณะที่กำลังร่วงลงสู่พื้นต้นไม้ที่อยู่ห่างไกลด้านล่างมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วกางแขนออกแล้วจับไว้หมาน้อยบินเข้ามาด้านใต้คุณคุณลงไปบนตัวมันและจับมันไว้ทันทีดีมากเราลองทริคนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นหมาน้อยหัวเราะคุณลงถึงพื้นอย่างปลอดภัยในภูมิประเทศที่คุณไม่คุ้นเคยไปเอาไม้มาสิเราจะตั้งแคมป์กันคุณหงุดหงิดที่ต้องทำตามคำสั่งจากสิ่งที่ควรจะเป็นมังกรของคุณคุณไปเก็บไม้โดยดีในขณะที่หมาน้อยบินออกไป คุณรวบรวมไม้มาและวางซ้อนกันอย่างเรียบร้อยหมาน้อยบินลงพื้นเสียงดังข้างๆกองไม้เขาไม่รู้ว่าคุณทำงานหนักแค่ไหนและจุดไฟด้วยการพ่นไฟเพียงครั้งเดียวมันนอนอย่างสงบและผล็อยหลับไปโดยกรนเสียงดังทันทีคุณเพลิดเพลินกับความอบอุ่นแต่นอนไม่สบายบนพื้นคุณรู้สึกว่ามันเหมาะที่จะนอนข้างๆหมาน้อยมันเอาหางฟาดคุณในขณะที่ตาของมันยังปิดอยู่มันบ่นว่าข้าไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ข้าเป็นมังกรแล้วนอนต่อคุณเดินไปนอนที่อื่นและหลับไปอย่างไม่สบายตัวเมื่อคุณตื่นขึ้นในเช้าวันถัดไปมันแทบจะไม่มีความอบอุ่นจากกองไฟหลงเหลืออยู่เลยหมาน้อยหายตัวไปแต่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่คุณถอนหายใจเป็นมังกือที่แย่ที่สุดเลยหมาน้อยกลับมาด้วยสไตล์ของมันที่คาดเดาไม่ค่อยได้และโยนเนื้อปรุงสุกให้คุณคุณไม่ถามว่าเขาเอามาจากไหนอย่ารู้เลยจะดีที่สุดกินให้อร่อยวันนี้เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของเราอันตรายกำลังมาหมาน้อยยืนมองออกไปในที่ที่คุณไม่รู้จักคุณกินอาหารของคุณเพลิดเพลินกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คู่หูของคุณเอามาให้ คุณเงยหน้าและสังเกตเห็นว่าขนาดของหมาน้อยใหญ่ขึ้นเป็น2เท่าในชั่วข้ามคืน คุณพยายามปีนขึ้นไปบนหลังของมัน ปีกของมันใหญ่โตมาก ตอนนี้เขาไม่ต้องการรันเวย์แล้ว และขึ้นบินโดยไม่มีการบอกล่วงหน้า วันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ วันนี้มาถึงแล้ว ขณะที่หมาน้อยบินไปข้างหน้า คุณถามว่ามันคือวันอะไร แต่เขาตะโกนกลับมาว่าแค่ตั้งสติให้ดี คุณบินไปทางเหนือด้วยกัน อากาศเย็นลง แต่วันนี้ร่างกายของหมาน้อยมีความอบอุ่นมากขึ้น เมฆดำก่อตัวขึ้นในระยะไกล เมื่อบินเข้าไปใกล้ขึ้น คุณมองเห็นสิ่งต่างๆในระยะไกล โดยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร หมาน้อยรับรู้ถึงความกังวลของคุณ ไอซ์กอยน่ะ เวทมนต์เดียวกันกับที่ทำให้ข้าฟักไข่ได้ ทำให้มันออกมาจากน้ำแข็ง พวกมันต้องการทำให้โลกกลายเป็นน้ำแข็ง มีเพียงเราเท่านั้นที่จะหยุดพวกมันได้คุณกังวลเมื่อสังเกตเห็นจำนวนของพวกมัน อาจมีหลายสิบหรือหลายร้อยตัว และอาจมีมากกว่านั้น ซ่อนอยู่ในก้อนเมฆเบื้องหลังพวกมัน เมื่อคุณเข้าใกล้ หมาน้อยเร่งความเร็วเข้าหาพวกมัน ฟาดพวกมันออกไป พ่นไฟและกัด คุณจับไว้แน่น พยายามหลีกเลี่ยงปลายปีกที่แหลมคมของพวกมัน จำนวนของพวกมันมีมากเกินไป หมาน้อยเริ่มรับมือไม่ไหว ไอซ์กอยที่อยู่เหนือศีรษะลดความเร็วลง มุ่งเป้าไปที่หมาน้อย โดยตระหนักได้ว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้ในขณะที่เผชิญหน้ากับไอซ์กอยหลายตัวพร้อมกัน คุณกระโจนเข้าหามัน โดยพุ่งชนกลางอากาศ นี่มันเหมือนชนกำแพงหินเลยล่ะ ไม่สะทกสะท้านอะไร นอกจากทำให้เสียสมาธิ มันสะบัดคุณออกไปและคุณก็ตกลงมา หมาน้อยเห็นคุณแต่ไม่สามารถมาช่วยได้ จึงได้แต่ร้องเรียกคุณ คุณร่วงลงพื้นอย่างหมดหนทางได้ตัวแล้ว คุณได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคว้าแขนคุณและดึงคุณไปที่มังกรตัวอื่น คุณยิ้มแล้วหันกลับมาเพื่อดูว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียว แต่ยังมีอีกหลายสิบตัวที่บินไปช่วยหมาน้อย กลุ่มมังกรมุ่งเป้าไปที่ไอซ์กอยเพื่อช่วยเหลือหมาน้อย จากนั้นเหล่ามังกรก็หันไปโจมตีไอซ์กอยที่เหลืออยู่ แม้ว่าไอซ์กอยจะมีจำนวนมาก แต่กองกำลังมังกรสามารถเอาชนะพวกมันได้อย่างง่ายดาย และพวกมันที่เหลือหนีไปทางเหนือที่ไกลมากขึ้น เหล่ามังกรและคู่หูบินลงมาที่พื้นเพื่อพบกัน หมาน้อยลงมาจอดข้างๆคุณทันที คุณหันไปหาผู้หญิงที่ช่วยคุณ คุณเข้ากับมังกรของคุณได้ดีไหม คุณถาม คุณหมายความว่ายังไง เราเข้ากันได้ดีสุดๆเลย เธอหัวเราะและกอดมังกรของเธอ ดีจังเลยนะ คุณถอนหายใจขณะที่หมาน้อยใช้หางลูบหัวคุณ